สวัสดีค่ะ ช่องหนุ่มบ้านนา channel ค่ะ อีคิวกินข้าวเหรอ
อืม
กินกับหยัง
แซ่บปะ
เจียวปลาอยู่ใส่ได้กูเห็นต้มไก่
ใช่แล้วก็เจ้าตา
<laughs> กินข้าวกับต้มไก่ค่ะ
มันบ่จักอีหยัง
มื้อนี้กับลุงเพิ่นมาเล่นน้ำเนาะอ้ายแม่ตุนค่ะ
มาดีนะแม่ไอ้ ดีจ้า
สวัสดี
<laughs> ลุงใหญ่ค่ะ อ้ายหมู่
อืม
ปลาแห้นตีนแซ่บบ่อีคิว
แซ่บ เดี๋ยวพี่ก็แซ่บแซ่บ
แซ่บขนาด
แม่เหนียวอีคิว เนี่ย
หั่นแห้นแล้วก็อย่าไปวางไว้ถ้วยคือเก่าแหมเพิ่นกินนำหลายคน
อืม แค่มันเบิด เสียดายของ เว้ย
แซ่บขนาด หากินแต่แนวมันแข็งเฮ้ยเนื้อมันพู้นน่ะในถ้วยบ่กิน
มันบ่อยาก กูก็ยังอยากแห้งแต่กระดูกมันกูแห้งยาก
<laughs> กินกระดูกมันแซ่บเด้ติ
อืม แค่ดีย่ำโป๊ะโป๊ะเลย
ไก่ก็พอดีกินเนาะ
อืม
ต้มไปเปื่อยมันจั่งแซ่บ
ต้มเปื่อยแล้วล่ะ แม่ต้มจนน้ำมันแห้ง
เบิ่งหยังอีคิว
นิว
นิว นิวบ่มา นิวเล่น
แปลกไป
อืมแซ่บไก่ ใส่ไก่
หมู
โอน มีฮอดหมูบัดนี้ พากันกินแซ่บขนาดเลย
กินข้าว
ป่า กินคำใหญ่แท้
หนูเฮ็ดเองข้ามก็ใส่เม็ดเดียวแหละ
<laughs> เอิ้นพ่อตามากินข้าวแล้วพ่อตาบ่มาเลยพ่อตา คาเฮ็ดตุ้ม ไปค่ะน้องหญิงสิพาไปเบิ่งตุ้มพ่อหวันเพิ่นเฮ็ดตุ้มเนาะ
เป็ด
สวัสดีครับ
<laughs> มาเบิ่งพ่อหวันเฮ็ดตุ้มเนาะค่ะ สร้างตุ้มเอง เพิ่นก็สิเอาขวดพลาสติกมาตัดเอาอัน แต่ปากมันเนาะ
เฮ้ เฮ็ดจั่งที่
เฮ็ดเองแม่นบ่
เฮ็ดเอง
ถ้าไปซื้อข้าวหลังจักบาทก่อนนี่
ทั้งห้าสิบบาท
บ่า ใช่เหรอ
ด่างเขียว
นางเขียวห้าสิบบาท
แต่ว่านั่นนี่จากบาทนั่นล่ะเขาบ่ได้เฮ็ดออกมาขาย
ตุ่มดักกุ้งค่ะ พ่อหวันเพิ่นใส่กุ้งเนาะ เพิ่นเฮ็ดตุ้มดักกุ้ง คือบ่ไปกินข้าว
เฮ็ดจั่งใด
ยิง
ได้จักหลังแล้วเนี่ย
หลัง
ได้สองหลัง
พาเฮ็ดแต่เช้าพู้นหะ
โอ้ยแต่เจ้ามันจะได้หลังเดียวนี่
<laughs> เออ นี่อีคิว
ก็ม่วง
ใส่ดีๆส่งหันดึงขึ้นดีๆ อืม น้องอีคิว
ก็เพิ่งมาว่าหั่น
ว่าสิตัดไม้ค่ะ เครื่องผัดตัดบ่ได้เลยมาเฮ็ดตุ้มคือเก่า
ยายพี่ยายพี่
อันนี้ตัวก่อกวนแม่นเหรอ
ปวด
ตัวก่อกวนตะวัน บ่แม่นตัวช่วยเด้อตัวก่อกวน อ้าวมันได้ตัดออกนำบ่นะ
อืม
ขวดอันนี้มันปากยาวเฮ้ย
ยิงเล่น เล่นไหม
เล่นหยัง ของเล่นเหรอ
เออ
โอ้ อีคิวได้ของเล่นค่ะ สาธิตให้ เอฟ ซี เบิ่งหน่อยแหมเฮ็ดแนวใด
ฮะเอากระสานมัดที่แหละ
พี่ยายพี่ พี่ เนียวเนียวเนียว มาเลย
เรื่อง งีบงีบเป็นที่อะไรเนี่ย
ยิงเลย
เอาขวดปากขวดมาเฮ็ดทางเข้ามัน
นี่ที่มันเสร็จแล้ว
พี่ใหญ่พี่พี่
วันนี้ด่าง ด่างเขียวมันล้มนี่
ยิง พี่
เออ
พอเลย
เออ
อืม
สี่
เข็มเด้อค่ะ
เออ
เข็มมือเข็มหูเข็มขาด
คือบ่เอาออก
ตาล่ะตา
บ่เห็นละติ
เขียน
เข็มเข็มเข็ม
เออ บอกตาแหน่
เอาเอาเนี่ยเอา
น้องนิวสวัสดีครับ มาแต่ไสวะ คือบ่ไปกินข้าว หาอย่าเอาขวดตาไปเล่น เอามาไว้
เอามายิงเล่น
อืม
ตอนใดไม่มีเลย
ตาสิ อั่น เอาไว้ถ้าเฮ็ดอันนี้
เออเออเออ
อย่าหยอกกัน
เบิ้งเปียกเลย
ไปซื้อน้ำแข็งมาปั่นให้ลุงกินเลยสิ
มา
ซึ่งแข็ง
ใจออกบ่อยู่มันเลยซื้อบ่ได้อยู่ดี
บุญอยู่
โอ้ขนาด
<laughs> หกนำอุปกรณ์
โอ้ย พวกเจ้าของเจ้านี่แหละถือว่ามันละซ้ำใดก็บ่พอ
เออ
เอา
มาเฮ็ดอยู่ในเฮือนเขาใช้บาทมีคนบอกสั่นผู้สาว
เพิ่นก็ตัดขวดจั่งซั้นเนาะ
ยังอะไรทำมาหากินให้
ยี่สิบ
หือ อืม เครื่องทำมาหากินแม่นบ่พ่อ
เออ
พู้นน่ะมันเอากุ้งใหญ่ใส่แล้ว
เออ
<laughs> หมานแท้แท้หลังนี้
เบิ่ง
มันมีแต่ฝุ่นเนาะหญิงเบิ่งให้แม่หน่อยแม่
อืม
เอานิ้ว
อย่าหยอกกัน อย่าหยอกกัน
ยิงเบิ่ง
ของเล่น อิคคิว อิหยังอะนะ
เล็กน้อย
ตรงนี้ด้วยเนี่ย
เล่นของคนน้อย ตัดปากขวดแล้วก็เอาไปซุบใส่ในนี้เนาะ
ปี
แล้วก็หยิบค่ะบัดนี้
นี่ถ้วยอะไรยังยัง ชี้มาก่อนไหม
เป็นวิธี พื้นบ้านเราเนาะ ดัก เฮ็ดแนวดักกุ้งเนาะ ไปเสียบมือเจ้าของ ตาเพิ่นก็ตาบ่ดีแล้วเนาะ ตาวันตาบ่ดีล่ะ มีแต่คนให้กำลังใจ
เลย
อ้อมข้างอ้อมแอว
เบิ่งมันแม่แนวกินของลุงหั่น
เอาก็เอาหม้อออกมาตักให้เพิ่นอีกแล้วไหม เพิ่นอิ่มแล้วเหรอ ลุงเอาอีกเหรอ
ไปก็ไปโลด
เอาอีกเหรอ
เอาน้ำไว้ก่อน เดี๋ยวโทรหาอ้ายนะ
เบิ่ง เบิ่งตาหวันเฮ็ดอันนี้
เอานิ้ว
ชวนแม่นะ
ยิง
นั่นน่ะ <laughs> ก็สิเจาะรูจั่งซั้นเนาะ แล้วก็หยิบค่ะบัดนี้ ภูมิปัญญาอีสานบ้านเราเนาะเฮ็ดแนวดักกุ้งค่ะ
ครับ
แม่โทรศัพท์ดิ
ปันเสียงเป็ดเทศ
<laughs> เป็นหวัดบ่พ่อ
จัก
ค่ะ คลิปนี้น้องหญิงก็ขอจบไว้เพียงส่ำนี้เนาะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ช่องหนุ่มบ้านนาด้วยเด้อค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ